สวัสดีค่ะคุณลูกค้าต้องการเช็คบิลใช่ไหมคะ
ก็ใช่นะสิ ฉันเรียกเช็คบิลตั้งนานละ ทำไมเพิ่งมา
ต้องขออภัยด้วยนะคะพอดีวันนี้ลูกค้าค่อนข้างเยอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะรีบจัดการให้นะคะ เดี๋ยวก่อนค่ะคุณลูกค้า
ทำไม คิดว่าฉันจะโกงหรือไง ดูจากอาหารบนโต๊ะเนี่ย ก็ไม่น่าจะเกิน 1,000 บาทหรอกนะ เอาไป ไม่ต้องทอน เสียเวลา
คุณลูกค้าคะ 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 นี่ใช่ของคุณลูกค้าหรือเปล่าคะ
ใช่ ของฉันเอง
เออ งั้นรบกวนคุณลูกค้าแจ้งดิฉันหน่อยนะคะว่าข้างในคืออะไร
นี่ เธอเก็บได้จากโต๊ะฉันไม่ใช่เหรอ มันก็ต้องเป็นของฉันสิ หรือมันจะเป็นของเธอ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะคุณลูกค้าพอดีดิฉันต้องทำตามขั้นตอนนะคะ
ข้างในมีเงินสด 200,000 บาท เป็นแบงค์พันทั้งหมด พอใจหรือยัง
ใช่จริงด้วย งั้นคืนให้คุณลูกค้าค่ะ
เดี๋ยว เธอเป็นคนเจอมันอะ ใครจะไปรู้ เธออาจจะแอบหยิบเอาเงินเอาไปสัก1,000-2,000ก็ได้ รอฉันนับก่อน โอเค เธอไปได้ละ
200,000 ถ้าฉันเป็นเธอนะฉันไม่เอาไปคืนหรอก
อืม
เธอก็รู้นี่ว่าร้านเราอ่ะกล้องวงจรปิดมันเสีย ผู้จัดการก็ไม่ยอมมาซ่อมสักที แบบเนี้ยก็ไม่มีหลักฐานเอาผิดใครดูซิว่าจะโทษใครได้
อืมแต่เงินนั้นน่ะมันอาจจะสำคัญกับเขาก็ได้นะ
สำคัญแล้วไงอ่ะเธอก็ดูสิปากก็ร้ายแถมพูดจาไม่มีเหตุผลอีกคิดว่าตัวเองเป็นลูกค้าจะพูดอะไรก็ได้งั้นเหรอ ผีจอบปากมาพูดชัดๆเลย
เอาน่า
ไปตีป้อม
มีโต๊ะสำหรับ8คนว่างไหม
มีเอากี่โต๊ะอ่ะ
1โต๊ะ
โต๊ะสำหรับ8คนอยู่ฝั่งขวาโต๊ะไหนว่างก็เลือกเอาเลย ไปดิไปดิ โอ๊ย ไม่ตีว่ะ นี่ลูกค้าโต๊ะ8อ่ะต้องการเปลี่ยนช้อนกับจานไปจัดการให้หน่อย
ได้ค่ะ
ไม่ไปวะ
เธอจะไปตอบตกลงทำไมเนี่ยเรากำลังจะเลิกงานนะ อีกอย่างดูเหมือนยายนั่นน่ะจะหาเรื่องเรามากกว่า
เอาน่าก็แค่เปลี่ยนจานกับช้อนเอง สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
จานช้อนสกปรกขนาดเนี้ย จะให้ฉันกินเข้าไปได้ยังไง
เออแต่เมื่อสักครู่นี้ดิฉันก็เพิ่งทำความสะอาดไปนะ
นี่เธอหมายความว่ายังไง เธอหาว่าฉันหาเรื่องเธองั้นเหรอ
เออไม่ใช่แบบนั้นนะคะคุณลูกค้า งั้นเดี๋ยวฉันจะรีบจัดการเปลี่ยนให้นะคะ
โอ๊ยนี่เธอจะรีบไปไหนเนี่ย ลูกค้ายังไม่กลับเลยนะ
เออ แต่ว่า
ลูกค้าโต๊ะ8ต้องการกระดาษทิชชู่เพิ่มไปเอาให้หน่อย
อ๋อค่ะ กระดาษทิชชู่ค่ะคุณลูกค้า
ทำไมเป็นเธออีกแล้วล่ะเนี่ย
พอดีคนอื่นเขาเลิกงานกันหมดแล้วอะค่ะ
ที่นี่เขาจ้างพนักงานกี่คนกัน
สองคนค่ะ
ร้านก็ออกจะใหญ่โตขนาดเนี้ยจ้างแค่2 คนเองเหรอ หรือว่าไม่มีปัญญาจ้าง
เออคุณลูกค้าทานให้อร่อยนะคะถ้ามีอะไรเนี่ยเรียกฉันได้ตลอดเลยนะคะ
น้องเพิ่งเข้ามาใหม่เหรอครับ ไม่เข้าใจตรงไหนถามพี่ได้เลยนะ เดี๋ยวพี่สอนเอง นะ
เช็คบิลหน่อย นี่คุณเป็นผู้จัดการที่นี่เหรอ
ใช่ทำไมอ่ะ
ฉันจะขอคอมเมนต์ที่นี่หน่อย
หยิบกระดาษคอมเมนต์ให้เขาหน่อย เรื่องมากชิบหาย
นี่คุณพูดอย่างนี้กับลูกค้าได้ยังไง ต่อไปฉันจะไม่มาใช้บริการที่นี่อีก
ก็แล้วแต่นะ ผมก็เป็นแบบนี้ของผมอยู่แล้ว คุณจะมาไม่มาก็เรื่องของคุณเลย
นี่คุณ นี่เธอมานี่หน่อย ต่อไปเธอมาเป็นผู้จัดการที่นี่แทนเขา
ดิฉันเนี่ยนะคะ
ให้เขาเป็นผู้จัดการ แล้วกูล่ะให้กูเป็น ประธานบริษัทอย่างนั้นเหรอ จริงๆแล้วผมคือประธานบริษัท นี่มึงคิดว่ามึงเป็นใครวะฮะ
แล้วคุณคิดว่าฉันเป็นใคร
คุณบีบ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับทำไมคุณบีบมาไม่บอกผมก่อนล่ะครับ
อย่าคิดว่าสาขาที่นี่อยู่ไกลแล้วฉันจะไม่สนใจอะไรเลยนะ
มันไม่ใช่อย่างที่คิดนะครับ ผมต้องขอโทษจริงๆครับ
เออคุณบีทคะ ฉันก็เพิ่งทำงานที่นี่ได้ไม่นานอะ ตำแหน่งผู้จัดการเนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะกับฉันมั้งคะ
ถ้าฉันบอกว่าเหมาะสม เธอก็ต้องเหมาะสม